ตอนนี้นะครับได้รับแจ้งว่า มีรถเสียอยู่แยกหนองเต่านะครับ กำลังมุ่งหน้าไปนะครับนี่นะครับ มุ่งหน้าไปที่แยกหนองเต่าเพื่อช่วยเหลือประชาชนนะครับ พวกเราพร้อมช่วยเหลือประชาชนเต็มที่นะครับ เดี๋ยว ไปถึงสถานที่เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับ ขึ้นไหมครับไฟหน้าเครื่อง
ไฟหน้าเครื่องขึ้นครับ
มาจากไหนพี่
มาจากโรงพยาบาล
อ๋อแฟนทองใช่ไหม
รวมแพทย์มาส่งบอสครับ ว่าจะมาผ่าก็ไม่ได้ผ่า
จะลองจำดูน่าจะถ้าแบตหมดน่าจะ จุดอะ
เราไปสตาร์ท พี่ลองสตาร์ท
โอเค เรียบร้อย โอเคครับ เรียบร้อย เดินทางปลอดภัยเด้อครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ได้จ้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ น่าจะเป็นที่อาการแบตหมดนะครับ ได้ใช้ power bank ที่ท่านผู้กำกับมอบให้ ได้ใช้ไว้จ้ำกับแบตเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ ก็เดินทางต่อไปเรียบร้อย ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะครับ ขอบคุณครับ